ฮะโครงการธรรมยาตราปีที่สิบคืออะไรอ่ะ มามาเดี๋ยวเราอธิบายให้ฟังเอง ขั้นตอนแรกให้ทุกคนเข้ามาที่แอปพลิเคชัน Zoom ตามลิงก์นี้เลยนะคะ ขณะที่ทุกท่านร่วมกิจกรรมให้ทุกท่านเปิดกล้องและปรับกล้องเป็นแนวนอนนะคะ ใส่ชุดสีขาวเพื่อแสดงความเคารพต่อพระรัตนตรัยค่ะ ที่สำคัญเตรียมดอกไม้ไว้อธิษฐานจิต เพื่อโปรยต้อนรับพระธรรมยาตราด้วยนะคะ น่าประทับใจจริงๆ แค่คิดก็ปลื้มแล้ว โหยเดียส่วนการจุดโคมประทีปให้เตรียมเทียนหรือโคมไฟ แอล อี ดี มาถวายเป็นพุทธบูชาด้วยกันนะคะ แล้วเวลาเราจุดโคมทุกคนจะเห็นเราไหม ใช่ค่ะ เพราะว่าภาพนี้จะออกไปสู่สายตาคนทั้งโลกเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปเตรียมตัวก่อนนะ ขอเรียนเชิญผู้มีบุญทุกท่านมาต้อนรับพระธรรมยาตราเส้นทางพระผู้ปราบมารปีที่สิบค่ะ เปิดศักราชใหม่ต้อนรับบุญใหญ่ในปีใหม่นี้ด้วยกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ